วัสดุที่เหลือจากการทำการเกษตรนะครับ พวกตอซังข้าว เหลือทิ้งไร่ละประมาณ สามร้อย กิโลกรัม วัสดุเหล่านี้นะครับ มีทั้งธาตุอาหารหลัก แล้วก็ธาตุอาหารรองที่มีอยู่อย่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับ จึงได้จัดงานรณรงค์งดเผาตอซัง แล้วก็ส่งเสริมการไถกลบ เพื่อที่จะคืนธาตุอาหารให้กับดิน ช่วยให้ดินเนี่ยมีโครงสร้างที่ดีด้วยครับ
ในการรณรงค์ ให้เกษตรกรลดการ เผาตอซังนะครับก็เป็นการช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยการไถกลบเอาแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในอยู่ในซางข้าวเนี่ยให้ลงกลับไปอยู่ในสู่ดินได้นะครับ ช่วยที่จะปรับโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นด้วยครับแทนที่จะเป็นดินดินเหนียวจัดก็ทำให้ดินร่วนซุยสามารถที่จะอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ส่วนหนึ่งครับช่วยในบรรเทาภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ ตอซังข้าวเนี่ยครับอย่าเผาทิ้งเลยครับ ถ้าท่านเผาแล้วก็จะทำให้สูญเสียอินทรีย์วัตถุในดินโดยเปล่าประโยชน์ครับ ไถกลบตอซังลงมาในดินครับ จะช่วยทำให้ ดินของท่านนั้นดียิ่งดีมากยิ่งขึ้นครับ
การรณรงค์งดเผาตอซังนะครับ นอกจากจะแก้ปัญหาดินเสื่อมแล้วเนี่ย ยังช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน แล้วยังช่วยลดสภาวะโลกร้อนที่พวกเรานั้นกำลังประสบปัญหากันอยู่ในขณะนี้ด้วยครับ